พระวาจาประจำวันอังคารที่ สาม มกราคม สองพันยี่สิบสาม พระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า บทอ่าน จากจดหมายของนบุญยอนอัครสาวกฉบับที่หนึ่ง ลูกที่รักทั้งหลาย ถ้าท่านรู้ว่าพระองค์ทรงเที่ยงธรรม ท่านก็ต้องยอมรับว่าทุกคนที่ประพฤติชอบ ย่อมบังเกิดจากพระองค์ จงดูเถิดว่าความรักที่พระบิดาประทานให้เรานั้น ยิ่งใหญ่เพียงใด เพื่อทำให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า และเราก็เป็นเช่นนั้นจริง โลกไม่รู้จักเรา เพราะโลกไม่รู้จักพระองค์ ท่านที่รักทั้งหลาย บัดนี้เราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว แต่เราจะเป็นอย่างไรในอนาคตนั้น ยังไม่ปรากฏชัดแจ้ง เราตระหนักดีว่า เมื่อพระองค์ทรงปรากฏ เราจะเป็นเหมือนพระองค์ เพราะเราจะได้เห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็น ทุกคนที่มีความหวังในพระองค์ ย่อมชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์ ทุกคนที่ทำบาป ย่อมฝ่าฝืนธรรมบัญญัติ เพราะบาปเป็นการฝ่าฝืนธรรมบัญญัติ ท่านทั้งหลายตระหนักดีแล้วว่า พระองค์ทรงปรากฏเพื่อทรงลบล้างบาปให้สิ้นไป และไม่มีบาปใดในพระองค์ ทุกคนที่ดำรงอยู่ในพระองค์ย่อมไม่ทำบาป และทุกคนที่ทำบาปย่อมไม่เคยเห็น และไม่รู้จักพระองค์ พระวรสารบุญยอน วันรุ่งขึ้น ยอนเห็นพระเยซูเจ้าเสด็จมาหาตน จึงกล่าวว่า นี่คือลูกแกะของพระเจ้า ผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้นี้คือผู้ที่ข้าพเจ้าเคยพูดถึงว่า บุรุษผู้หนึ่ง มาภายหลังข้าพเจ้า แต่นำหน้าข้าพเจ้า เพราะอยู่มาก่อนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าพเจ้าถูกส่งมาให้ทำพิธีล้าง เพื่อทำให้พระองค์เป็นที่รู้จักแก่อิสราเอล ยอห์นยังยืนยันอีกว่า ข้าพเจ้าเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์เหมือนนกพิราบ และทรงอยู่เหนือพระองค์ ข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ แต่ผู้ที่ทรงส่งข้าพเจ้ามา ใช้น้ำทำพิธีล้าง ตรัสกับข้าพเจ้าว่า ท่านเห็นพระจิตเจ้าเสด็จลงมา ประทับอยู่เหนือผู้ใด ผู้นั้นคือผู้ที่ทำพิธีล้างเดชะพระจิตเจ้า ข้าพเจ้าเห็นและเป็นพยานยืนยันว่า ท่านผู้นี้เป็นพระบุตรของพระเจ้า ข้อคิด ในสายพระเนตรของพระเจ้า คุณค่าที่แท้จริงของเราไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราทำให้สำเร็จ แต่อยู่ที่ว่าเราเป็นใคร พ่อแม่ที่ดีไม่เรียกร้องให้ลูกของตนทำตัวให้ดีก่อน จึงจะรัก พวกเขาให้ทุกสิ่งแก่ลูก ไม่ใช่เพราะลูกทำบางสิ่งที่ดี แต่เพราะเด็กคนนั้นเป็นลูกของพวกเขาต่างหาก เราทุกคนต้องพยายามสุดความสามารถที่จะดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า แต่เราไม่ควรคิดว่าที่เราต้องทำเช่นนี้ เพราะจะทำให้พระเจ้าประทานบางสิ่งแก่เรา หรือรักเราเป็นพิเศษ พระเจ้าประทานทุกสิ่งทุกอย่างแก่เราในแบบให้เปล่า เพราะเราเป็นบุตรของพระองค์ สวรรค์ไม่ใช่บางสิ่งที่เราจะซื้อจากพระเจ้า แต่เป็นบางสิ่งที่เราจะได้รับเป็นมรดก ดังนั้นไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าความจริงที่ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ให้เราตระหนักถึงความจริงประการนี้ตลอดเวลา และพยายามทำตัวของเราให้สอดคล้องกับศักดิ์ศรียิ่งใหญ่นี้ ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสาม